สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็มีคันเร่งนะ มีคันเร่งมารีวิวคันเร่งให้ดู ใครอยากได้ก็ตอนนี้ก็นี่นะ เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูเลย ของเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย นี่ยกกล่องออกกันนะ นี่นะ ชุดนี้ก็ มีประมาณยี่สิบกว่าตัวนะประมาณยี่สิบตัว แต่ก็ มีคนสั่งจอง เป็นหลักสิบแล้วนะ ก็มี เอฟ ซี บางคนก็ถามนะว่ามี เลือกสีได้ไหมก็ช่างเขาทำมาให้นะลุงน้อยไม่ได้ทำสีเลยก็คือสั่งช่าง ช่างแกทำมาให้เลย อย่างนี้นะนี่นะแล้วก็ในถุงนี้อีกนะ สวยๆนะทนนะ นี่นะเวลาใส่ เอฟ ซี บางคนก็ถามว่าใส่โครง มิกจิ๋วได้ไหมก็ใส่ได้ทุกโครงนะ ก็นี่นะตัวจับเขาก็ สามารถแหกได้ เนี่ย สามารถแหกได้ แล้วก็ปรับนี่ก็ปรับ ฝืดปรับนั่นก็ปรับที่หัวน็อตนี่นะทุกคนนะเนี่ย พอข้างในเขาเป็นสปริงเราปรับได้ เราชอบแข็งหรืออ่อนเราก็ปรับ คลายน็อตตัวบนออกก่อนแล้วก็คลายตัวล่างออกตาม ทนความทนนี่แน่นอน ก็ใครสนใจก็ ทัก แชทมาใน TikTok ลุงน้อยชาวไร่ เก็บเงินปลายทางนะ สองร้อยแปดสิบ เรื่องทนทนแน่ เขาก็มาวันนี้มาไล่นะมา มาเริ่มถ่ายที่เริ่มฤดูกาล หยอดข้าวโพดแล้วนะ ก็จะหยอดไว้ ทำเป็นรุ่นนะทำเป็นสามรุ่นเอา ก็ท่อเกี่ยมท่อมาลงท่อมาลงนี่คือ อันนี้จะปลูกพริกนะจะ ขยายพริกไปอีกสักหน่อยลองพริกนาแรงดู เกี่ยมมาท่อมาลงสายน้ำหยดมา เกี่ยมวางสายน้ำหยดด้วย เลยเผื่อ เอฟ ซี คนไหนอยากได้ก็นี่นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกสีอะไรนะช่างเขาทำมาก็สีสวยใช้ได้เลยมาแต่ละชุดคือสีจะไม่เหมือนกันนะ บางชุดก็จะเป็นแดงสด ครับสนใจก็ลองทักเข้ามา ทำไมก็โทรมา หลังหกโมงเย็นนะช่วงหกโมงเย็นไปถึงหนึ่งทุ่ม โทรมาเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่งครับ แล้วก็สั่งได้เลยจะเอากี่อันเก็บเงินปลายทาง สองร้อยแปดสิบบาท ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่มันต้องดูร่างกายเรา เรารู้ว่าความดันเราสูงเราต้องขยันเช็ค